อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตกลง หนังมันจบไปแล้วใช่ไหมนะครับระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กอะ ไปกอดกันไปโอบเอวกัน จับมือกัน มันจะเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกคนก็สงสัยอยู่ว่ามันจะจบหรือไม่จบปรากฏว่า บิ๊กต่อพอได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ให้สัมภาษณ์ กับสื่อมวลชนนะครับ ให้สัมภาษณ์กับคุณดนัย ก็รู้เรื่องที่บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กไปคุยกันนะครับ เพราะคุณดนัยนี่ก็มีสื่ออาวุโสท่านหนึ่ง ก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุล ก็ตั้งข้อสงสัยว่า คุณดนัยเนี่ย ถือหางบิ๊กโจ๊กหรือเปล่ารับเงินบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสงสัยของคนสนธินะ ก็รอฟังคำคำตอบของคุณดนัยก็ยังไม่มีเลย แต่ก็สังเกตดูช่องของคุณดนัยนั้นก็จะเชียร์บิ๊กโจ๊กอยู่ตลอดเวลา คราวนี้ก็ยกหูไปสัมภาษณ์บิ๊กต่อ บิ๊กต่อก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเขากับบิ๊กโจ๊กไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ทะเลาะกันเอง เขาคิดกันมาเองเท่านั้นเองจับให้เขาชนกันแล้วเขาก็เคยบอกกับบิ๊กโจ๊กเสมอว่า โจ๊ก จะบอกให้นะถ้าเกิดไม่มีพี่อยู่แล้วนะไม่มีใคร ที่จริงใจกับโจ๊กเท่าพี่นี่เขาพูดอย่างนี้เลย เขาพูดอย่างนี้จริงๆแสดงว่าเขารู้จักกันเขาสนิทสนมกัน ก็เป็นรองผบ.ด้วยกันแหละก็ไป งานไปนู่นไปนี่ไปไปสืบคดี ก็ช่วยกันนะครับเพราะคนหนึ่งอยู่ฝ่ายปราบปรามอีกคนหนึ่งอยู่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนมันก็ต้องแมทแมทชิ่งกันต้องคุยกันตลอดเวลา เพียงแต่บิ๊กต่อเป็นคนไม่ใช่ช่างพูด คือพูดน้อยต่อยหนักว่าอย่างนั้นเถอะส่วนบิ๊กโจ๊กนั่นช่างพูด พูดมากแต่ก็ต่อยหนักเหมือนกันนะ คนก็เลยคิดว่า มีปัญหากัน โดยในการแถลงข่าวครั้งสุดท้ายที่นั่งกันนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นพวกตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่อยู่ข้างหลังอ่ะที่โดนจับไปคดี พนันออนไลน์เนี่ยแหละพอดีๆมีการเชื่อมโยงไปเนี่ยคนนี้ก็ประกันตัวออกมาแล้วก็อยู่ข้างหลังอ่ะแล้วก็ทนายอันตรชัย ก็บอกว่าสัปดาห์หน้า จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ สัปดาห์หน้าในช่วงนั้นนะครับมันก็คือวันที่ห้าตุลาคมที่จะถึงนี่แหละ ว่าจะบิ๊กเซอร์ไพรส์ ก็ปรากฏว่าจะบิ๊กเซอร์ไพรส์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คนก็คิดว่า ทางบิ๊กโจ๊กคงจะมาเปิดโปงเรื่องราวที่สิ่งที่ไม่ดีของบิ๊กต่อหรือเปล่าถ้าเปิดเผยไปแล้วสำนักงานตำรวจ ต้องล่มสลาย ก็พูดไปทำนองนั้นคนก็โฟกัสไปที่บิ๊กต่อเลย แต่ปรากฏว่าเขาเคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยแล้วอ่ะ แล้ววันที่ห้าตุลาคมจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ไหม ผมก็ ผมก็เห็นใจทนายอนันตชัยนะ เพราะว่าทนายชัยก็พร้อมที่จะลุยไง แล้วถ้ามีหลักฐานจริงๆสาวไปถึงนะ ไม่รู้ใครก็ตามนะ แต่ผมคิดว่าบิ๊กต่อแต่จะไม่ใช่บิ๊กต่อก็ได้ ก็คงจะมันคงจะสนุกแน่ แต่ผมเชื่อว่าวันที่ห้าตุลาคมนี้ไม่มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ครับ อาจจะมีแบบ small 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 surprise เอาจริง ก็ทนายชัยก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ในเมื่อ คนที่จ้างเรามาทำงานเขาเขาไม่เอามันมัน เราก็ต้องถอยจริงๆถอยเพราะว่าคนที่จะติดคุกติดตาราง คนที่จะมีผลกระทบจริงๆไม่ใช่ทนายนะครับคือคนที่จ้างเราใช่ไหม มีคนบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กจะถูกเด้งไปอยู่นู่นบิ๊กรอยจะถูกเด้งไปอยู่นี่ไม่ใช่ครับไอ้นี่เป็นข่าวโคมลอยทั้งสิ้น ไม่มีใครสามารถย้ายใครได้นะ การเป็นตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หน้าไหนก็ย้ายไม่ได้ อย่าว่าแต่คุณเศรษฐาทวีสินเลยให้คุณพ่อของคุณเศรษฐาทวีสินก็ไม่มีสิทธิ์มาย้ายได้ ติดคุกไปไงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไง ที่ย้ายถวิลเปลี่ยนสีอ่ะ มันติดคุกไป เพราะมันไม่มีสิทธิ์ย้ายถ้าเขาไม่มีความผิด ถ้าจะย้ายก็ไปพูดกับเขา ถ้าเขาเต็มใจบิ๊กรอยเต็มใจบิ๊กโจ๊กเต็มใจหาที่ดีๆให้อยู่ไปเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรอื่นไม่ว่าจะเป็นเลขาปปสไม่ว่าจะมีหลายองค์กรหรือไม่ก็โยกไปเป็นจเร จเรแห่งจเรตำรวจจเรตำรวจที่ก็เทียบเท่า รองผบทบนะมีกิจสิทธิ์ขึ้นผบด้วยเหมือนกันแต่ครั้งที่แล้วทำไมไม่มีชื่อของจเรตำรวจ ท่านชื่ออะไรไม่รู้พลตำรวจเอกนามสกุลปราสาททองอ่ะ มหาเศรษฐีอ่ะไอ้ไอ้ยาหม่อง ยาปราสาททองอ่ะ ที่ไม่มีชื่อท่านเพราะท่านเกษียณพร้อมกับผบตร เกษียณไปแล้วตอนนี้จเรตำรวจก็ว่างอยู่ แล้วก็รองผบตรก็ว่างหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งของบิ๊กต่ออ่ะ ส่วนข่าวไม่ว่าจะสื่อกระแสหลักสื่อกระแสรองสื่อโซเชียล ก็มั่วกันไปเรื่อยบอกว่าเดี๋ยวจะว่างเยอะขึ้นบิ๊กลอยจะไปเป็นอยู่ตรงนู้น บิ๊กโจ๊กจะไปอยู่ตรงนี้ทำมีแต่งรองผบตบ ว่างเยอะขึ้นไม่มีหรอกครับ เดี๋ยวเขาก็จะแบ่งงานกันแล้ว ถ้าบิ๊กลอยเป็นรองผบทบเขาเขา happy อยู่เขาก็โอเคเขาก็ทำงานของเขาก็เป็นไม่มีอะไรเสียหายเลย บิ๊กโจ๊กถ้าเขา happy อยู่เขาก็ทำงานของเขาเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะมาเป็นรองผบ ที่แทนบิ๊ก ต่อก็คัดจากผู้ช่วยผบ.นะครับแล้วใครจะขึ้นเป็นจเรตำรวจ ก็มาลุ้นกันตรงนี้ดีกว่า นะก็จากพลตำรวจโทขึ้นเป็นพลตำรวจเอก สรุปแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มันก็เป็นสงครามน้ำลายเฉยๆยังไม่มีอะไรจริงจังเลยส่วนลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ก็สู้คดีกันไปผิดก็ติดคุกติดตารางกันไปไม่ผิดก็หลุดก็เท่านั้นเองก็โยงไปไม่ถึงบิ๊กโจ๊ก นะก็อยู่กันแบบ happy ending เพราะว่า ต่อไป ปีหน้า บิ๊กรอยก็เกษียณ บิ๊กโจ๊กก็จะเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง แต่การเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งก็อาจจะไม่เป็นได้เป็นผบ.ทบ.ก็ได้ ก็ก็ใช่ก็อาจจะไม่ได้เป็นก็ได้นะ ก็ว่ากันไป นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีนำที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับก็ฟังข่าวนะไม่ว่าจะสื่อกระแสหลัก หรือสื่อกระแสรองสื่อโซเชียลสื่ออะไรก็ฟังหูไว้หู ไอ้พวกนี้แม่งมั่ว มั่วมั่วจริงๆก็ มีข่าวออกมาทุกช่องเลยบอกว่า บิ๊กรอยจะรักษาการผบ.ตร.ไป ข่าวอะไรวะ ปรากฏว่าเขาแต่งตั้งกันไปเรียบร้อยข่าวแม่งมั่วมั่วโคตรมั่วเลยเพราะไว้ใจไม่ได้จะเป็นสื่อกระแสหลักจะเป็นสื่อกระแสรองจะเป็นสื่ออะไรก็ไว้ใจไม่ได้นะครับฟังหูไว้หูนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราชบูรณะครับด้านขวามือนี่เป็นเจดีย์พันปีนะ วัดนี้มีตำนาน มีมีเรือซึ่ง รัชกาลที่ห้า ทรงนะ อยู่เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึกตรงนี้โอ้แล้วมีอะไรเยอะแยะมากมายในวิหารนี่ก็มี จิตรกรรมฝาผนังวิหารในโบสถ์ก็มีที่นี่เป็นวัดที่เก่าแก่ วัดหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็อยู่ข้างหน้าผมนี่ติดกับแม่น้ำน่านนะครับ ถ้าเราท่านมีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะ ก็มาซื้อหนังสือผมไปอ่าน ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็มี feedback กลับมาคนที่ซื้อไปอ่านแล้วก็ชอบใจเพราะมันเป็นภาษาง่ายๆไม่ได้มีภาษาสำนวนอะไรที่วิวิสมาหลาผมเป็นชอบคนเน้นเน้นเนื้อเนื้อ ชัดๆนะครับไม่มีการเอารำพบทยืดยาวไม่มี น่ารำคาญการพูดเหมือนกัน จะให้พูดเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็พูดได้แต่ขี้เกียจพูด พูดแล้วก็รำคาญเอาเนื้อเนื้อกันดีกว่านะก็สั่งซื้อได้ครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท วันที่เจ็ดตุลาคมวันเสาร์นี้นะครับใครอยู่ใกล้ๆพิษณุโลกนะ ก็มางานเปิดตัว Pocket Book เล่มนี้ของผมนะครับชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตเนี่ยผมเปิดตัวเวลา สิบสี่นาฬิกาที่โรงแรมพิษณุโลกออคิด นะครับมาร่วมกันได้เชิญกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยทีเดียวครับ เมื่อฟังคลิปผมจบนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดูโฆษณาหลังคลิปด้วยแล้วก็ช่วยซื้อสินค้าด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมร้อนเงินครับต้องนำเงิน ไปสู้คดีผมโดนคดีสองคดีที่ศาลอาญาธนหนึ่งคดีที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการหนึ่งคดี สมุทรปราการคืออัจฉริยะ หัวล้านล้านนะครับที่ตอนนี้ก็ออกมา จะเล่นงานบิ๊กโจ๊กอยู่อีกคนหนึ่งนักร้องวัดศิลป์ นักร้องชื่อดังแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นผลงานสักเท่าไหร่เลยก็มีอยู่สองคดี นะครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน